พามาดูบรรยากาศการหว่านแหครับ ลุงจะโชว์ฝีมือให้ดูนะครับ หว่านดักปลาเลยครับ ดูว่าจะได้ไหมครับ หว่านแล้วครับ มาดูผลงานกันครับ ว่าจะติดสักกี่ตัวครับ โอ้ โอ้ ปลาขาว นู่น หล่น ปลาช่อน แหม ลูกปลาช่อน โอ้ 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 นี่ลูกปลาช่อน
แหมันตื้น
แหขามันไม่ลึกหรือเปล่า เนาะ ถ้าขานี่ลึกนี่เซ็ตหมดเลย ดูครับ ลูกปลาช่อนครับ ชะโดหรือปลาช่อนนี่ ปลาช่อนครับ ช่อนนาเราครับ
ช่อนเราเนี่ยไอ้นั่น
ถ้าชะโดหัวจะสั้นๆ หน่อย
โอ้ มันมีลายด้วย
มีลายครับ โอ้ ได้ทุกแหเลยเด็ด โอ้โห ปลามันดันน้ำขึ้น โอ้ งามเลย
เวลาเขา
ตัวอวบเลย แหเดียว
พวกเขาแหละ 200 ไม่ถูกอะไรเลย แต่เรามาหว่านถูกบ้าง ตัวใหญ่เลย
ใหญ่อยู่
หว่านดักอย่างนี้แหละ ดักน้ำ
โอ้ มันมาเรื่อยๆ เลยนี่
เอ๊ะ
เขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาทองบอกเมื่อกี้
ปลาทอง ทองที่เขาเลี้ยง